ส่งตัวแทนไปทิ้งขยะ อันนี้ท่าทิ้งขยะ แก๊งซานตาคลอสอ่ะ แก๊ง shopper ซานตาคลอสอ่ะ โอ้มาเป็นแก๊งเลยอ่ะ แก๊งซานตาคลอสเหรอ
มันเลยคริสต์มาสแล้วไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบาย
เยอะมากเลย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้
ไม่มีวันจบ
ไม่มีวันหมดเลยใช่ไหม ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด โอ้ อันนี้ของจริงค่ะ อันนี้ซานตาคลอสของจริงอ่ะ ไส้กรอกค่ะ อันนี้สูตรปรับปรุงเพราะว่าไม่ไหม้ แล้วก็อร่อยแน่นอน ยังไม่ได้ชิมหรอกแต่ชัวร์ แล้วก็เคอรี่ ซอสเคอรี่ จิ๊กโช สลัด
อืม
ชีส ชีสอันนี้อร่อยมาก พริกดอง แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ เราใส่เยอะเลย วันนี้เต็มที่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศ
อืม
ผักกะหล่ำ เอ๊ะ ดอกกะหล่ำ แครอท ระหว่างที่อธิบายทำไมไม่กินไปด้วยล่ะคะ
เอออ๋ออ๋อ
เสียเวลาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกินซุปก่อนนะ มันกับแกงส้มเลย
<laughs> ตอนแรกๆใส่ไป เฮ้ย ทำไมมันเหมือนแกงส้มวะ ขาดเปรี้ยว ขาดเผ็ด ขาดเค็ม ขาดทุกอย่างเลย แต่เหมือนแกงส้ม
คือเค็มขึ้นอีกนิดนึงนี่แกงส้มเลยนะ
เออ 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 เอาเกลือมาใส่ดีกว่า
ไส้กรอกดูบ๊อบนิกไม่ใช่ไส้กรอกอะไรนะแฟรงก์เฟิร์ตหรือไส้กรอกเวียนนา
มันคงมาจากเยอรมันนั่นแหละ ไส้กรอกมันมีหลายประเภทมาก
อืม ไส้กรอกอันนี้กริวกำลังดี
กลิ่นกำลังดีนี่ แกล้มด้วยขนมปัง
อืมขนมปังก็กรอบแล้วก็อุ่นด้วย
ของหวานมื้อเย็น
ใส่ช็อกโกแลตมา
ช็อกโกแลต เราก็เติมแยมเข้าไป แคนเบอรี่ ลูกเกด ลูกอินทผลัม
ทาราพัม อินอินทผลัม
ขิง อ๋อ เรียกอินทผลัมเนี่ยแหละดีแล้ว เรียกง่ายดี
เออแล้วไปจริงๆด้วย
พายจริงๆด้วย ช็อกโกแลตเนาะ
ใช่ใช่ อืม กรอบ
ไม่ต้องอุ่น
ใช่น้อยไปหน่อย
รู้ไงว่าไส้มันน้อยก็เลยเพิ่มไอ้พวกนี้ไง
เสียดายเบเกอรี่ประเทศนี้สู้แอลเบเนียไม่ได้
มื้อเช้าวันนี้ ปิ้ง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 
เปลี่ยนแนวแล้ว
อันนี้ซุปเห็ด แชมปิญอง อร่อยมาก แล้วก็โยเกิร์ต ผสมมูสลี ผสมพวกเครื่องแห้งต่างๆ ทั้งแครนเบอรี่ ทั้งลูกเกด
เผ็ด
ซุปเห็ด
อืมอร่อยใช่ได้ เราว่าคงมาจากซองซอง
อืม
ที่ห้องนี้เหลือไว้
อันแน่เลย อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เราซื้อเอง ซื้อเอง
เอาจริงเหรอ
ซื้อเองค่ะ
อ๋อ มีอันที่ซื้อเองด้วย
ใช่
<laughs> ดีใจจัง <laughs> แบบนี้
แล้วก็ มีแครนเบอรี่ ลูกเกด ขิงแห้ง มูสลี เมล็ดเชีย โยเกิร์ต
อ่า
ส้ม
อืม อืม เครื่องเยอะ หนักเครื่อง
เครื่องเยอะอืม อันมีส้มด้วย
อะไร
มีส้มด้วย ของแค่นี้มั้ง
อินทราพัม
เออ อินทผลัมด้วย นี่ อินทผลัม
อินทราพัม
ขนมปังกินกับซุปเห็ด แล้วก็แยมกับ peanut butter ใส่กับ
เอาเหรอ
อันนี้
ยังไม่ได้ใส่ <laughs>
วันนี้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคอนซูม ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มาก สมดังใจเลย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณไม่เกินสิบ สิบกว่า นามสกุลคูน่า คูณห้า ก็จะได้เป็นเงินไทย เริ่มต้นด้วยอันนี้ ยี่สิบคูน่า จำได้ว่าชีสแบบนี้มันอร่อยมาก แล้วก็อันนี้ประมาณยี่สิบสองคูน่า อันนี้ก็ถูกๆแหละ ไม่แพงหรอก สามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ประมาณหกถึงเจ็ด ประมาณเจ็ดคูน่า เป็นซุปผงซองๆ เอามาทำง่ายๆ ขนมก็ไม่แพง ห้าหกคูน่า อันนี้ก็ประมาณเจ็ดคูน่า ขนมปัง อันนี้ลดเหลือ ลดปะวะ สี่จุดห้าแปด นี่มันลดไหม เห็นมันเขียนลดราคาอยู่ไงก็เลยหยิบมา แต่ไม่รู้มันลดจริงเปล่านะ แล้วก็อันนี้ขนมปัง หนึ่งคูน่า อันนี้ก็ห้าหกคูน่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ อ่า อันนี้แปดเว้ย เอ้ย อันนี้เก้า เก้าคูน่า เก้าห้า สี่สิบห้า ใช่ไหมเนี่ย ก็แบบรับได้นะ ไม่ได้ถึงขั้นกินไม่ได้ อันนี้ก็สักสองสามคูน่า แอปเปิ้ล แล้วก็แป้ง เอามาอบ แล้วก็เนย ลดเหลือประมาณหนึ่งคูน่ากว่าๆ หยิบอันที่ไม่แพง อันนี้ก็ไม่ถึงสิบคูน่า เอามาต้ม เป็นธัญพืช ผสมกับซุป แล้วก็พวกกรอบๆ ถั่วนัท มีประโยชน์ อันนี้ก็ซุปเห็ดอีกอันนึง อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรแต่เห็นเขาขายอยู่ เป็นไอ้ที่มันตักๆอ่ะ ก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นพวกผักกะหล่ำปีแบบดองๆมั้ง <laughs> ถูกๆอ่ะ ก็เลยหยิบเอามา แล้วก็ลาซานญ่าอันนี้ ยี่สิบสองคูน่า ลดราคา ไม่ได้กินมานานมาก อยากกิน แต่มันเป็นบีฟด้วยล่ะ เมื่อก่อนไม่กินบีฟนะ แต่เดี๋ยวนี้อะไรกินหมดเลย มีอะไรกินหมด อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าบาท จำคูน่าไม่ได้ อันนี้ประมาณเจ็ดคูน่า นมจืดธรรมดา อันนี้ของออฟอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ประมาณสิบคูน่า อันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดคูน่า อยากกิน แล้วก็อันนี้ประมาณเก้าคูน่า ไม่เกินสิบคูน่า โยเกิร์ต แล้วก็ที่ซักผ้า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ ก็เวลาเราซักผ้าใช่ป่ะ เราก็ใส่อันนี้ไปอันหนึ่งปึ๊บ อย่างเงี้ย ทั้งหมดนี้ก็ลดราคาแล้วเหลือประมาณยี่สิบหกคูน่า อันนี้แกะออกมา ตอนแรกอ่ะ ที่จะซื้ออ่ะ นึกว่าข้างในอ่ะ มันมีไอแอปเปิลอยู่ข้างในใช่ป่ะ โอ้ ราคาถูกจังเลย แค่สามสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง มีแอปเปิลอยู่ข้างในด้วย คิดไปคิดมา เอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่นะ เออ มันก็ไม่ใช่จริงๆแหละ แต่ว่าซื้อมาเพื่อที่จะใส่ช็อกโกแลต นี่ ซื้อมาเป็นแบบนี้ แกะออกมาก็จะเป็นแผ่นแป้งแบบนี้ ปึ๊บ นี่ มันมีแผ่นแบบเนี้ยหลายแผ่น ไม่รู้ใช้ยังไงนะ หรือว่าเราต้องเอาช็อกโกแลตมาทาตรงนี้ไหม ใครซื้อมารับผิดชอบด้วยนะ
อืม
เราควรต้องทำยังไงวะ หรือใช้แค่ไม่กี่แผ่น เออ ใช้แค่ไม่กี่แผ่นก่อนดีกว่าเนอะ ถ้าใช้หมดนี่สงสัยจะหนา เราลองสัก สักสองแผ่นก่อนแล้วกันเนอะ นี่เอาแค่สองแผ่นพอ พวกนี้เก็บไว้ เอ๊ะ แล้วทำไมเขาถึงต้องพันมาทั้งหมดนี้ล่ะ เหมือนเขาให้เราใช้ทั้งหมดนี้ไงไม่รู้เนาะ ไม่ใช้หมดนี่เลยเหรอ จะดีเหรอ เราก็เอายูโรครีม แกะออกมา โอ้ เป็นแบบนี้ว่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอามาทาในนี้
นี่แหละที่รอมานาน
ใส่ยังไงไม่รู้นะ เอาเป็นหย่อมๆแล้วกัน ถ้า ถ้าเกลี่ยนี่อาจจะขาดได้ กลัวขาดอ่ะ
อืมไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวเอามันก็คงจะละลายเองแล้วมั้ง
เออ
ยูโรครีมนี่ตอนไปบุตบาร์มอนเตเนโกรเห็นมีร้านเขาเอาไป
ทำคลิปใช่ไหม
เออ
เรากินเปล่าๆดูไหม ไง
ครีมอร่อยมาก
อร่อยมากด้วย ทีนี้
เหมือน white chocolate
แล้วก็เราต้องใส่แยม เอ๊ะ เมื่อกี้ออฟซื้อแยมแล้วปะไม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อ
เอาขาด
ขาดไปแล้ว
เออ โมโหคนอยู่ ขาดเลยเห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องกี่มาก
รู้สึกข้างนี้จะเยอะ ข้างนี้จะน้อย บีบี
เออนะอย่างนี้เสร็จแล้วก็บีกัน
นะ เออ
ไม่ต้องเกลี่ยหรอก
ไม่ต้องเกลี่ยเลย แค่ว่าข้างนี้จะหน้ามากกว่า ก็พับ
เขาเอาแป้งมาทำอะไรได้สารพัดเลยนะ
พับไปเรื่อยๆ เอ๊ะหรือว่าเขาใช้แค่ชั้นเดียวไม่รู้นะ เราเอาสองชั้นนี่แหละ เออมันต้องมีเนยเนอะแต่เราไม่มีเนยว่ะอย่างนี้ได้ไหม <laughs> มันก็เหมือนเนย
มีกะทิ
<laughs> ไม่ใช่ว่ะ เหมือนครีมทาขนมปังมากกว่าไม่ใช่เนย วันนี้เราจะทำพายสูตรปรับปรุงแป้งพายแบบนี้ ไม่ได้มีไส้นะ เป็นแต่แป้งเฉยๆ แล้วเราก็เอามาแผ่กระจาย เสร็จแล้วเราก็ใส่แยมลงไป ส่วนอันนี้ก็คือยูโรครีมอันนี้ มีสองสี ช็อกโกแลตกับ ช็อก white white choc ก็ใส่เป็นหย่อมๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะละลายเอง ลองดู อันนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเละมาก เปิดเตาออกมา เป็นแบบนี้ ข้างนอก ดูไม่เกรียม เราต้องพลิกด้าน นี่ ผลงานชิ้นโบแดง come out โห เสียงกรอบ เราเสียง โรตี ไม่ใช่ดนตรี เสียงกรอบดังเสียง โรตี หั่นไม่เข้า หักเลย นี่เหมือนไหมเหมือนไหมอุ้ยไส้น้อยไปหน่อยนะเนี่ย เสียง เห็นไหม
อืม ใช่อร่อยมาก
ไส้อร่อยมาก แล้วแป้งอ่ะ
ตัวแป้งก็อร่อยถ้าเกิดมันไม่ได้มากรอบๆเยอะๆอย่างนี้นะแบบตัวแป้งก็อร่อย
ลองชิมสิ อืมกรอบละกรอบละ ปิดไปเลยละกัน เดี๋ยวลืม
ออกมาเป็นแบบนี้ <laughs>
อุ้ย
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 ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย <laughs> ถ้าอบมากกว่านี้มันก็ต้องยิ่งกรอบกว่านี้ใช่ไหม
จริงๆมันควรจะอบมากกว่านี้แหละ เนี่ยมันยังเป็นแผ่นแป้งอะไรอยู่เลยเนี่ย
มันก็กินได้นะแค่มันไม่เหมือนในรูปเลย
อืมอืมอืมเดี๋ยวมาดูวิธีการกิน
แบบนี้
เฮ้ยมันร้อนนะ มันพองปากมากนะ เจอไส้มั้งยัง
อืมไม่เจอ <laughs>
อนาถนะ เป็นการกินขนมที่อนาถที่สุด
เพราะว่ามันหั่นไม่ขาด อ่ะได้แล้ว
มื้อเช้าวันนี้ มูสลี ลูกเกด แคนเบอรี่ ส้ม แอลมอนด์ แล้วก็ขิงแห้ง
อืม
ซุปธัญพืช เป็นซองๆ
อืม
แล้วก็โยเกิร์ตใส่เมล็ดเชีย
อืม
นี่ จริงๆ ขนมปังอันนี้เขาเอาไว้ยัดไส้พวกแฮมนะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้อะ เอามากินแบบนี้แล้วกัน
ลองลองชิมดู อย่างกับข้าวต้มเลยอะ
ข้าวต้ม
เข้มข้น
โจ๊ก
เหมือนข้าวต้ม เนี่ยธัญพืชนี่เหมือนนิ่มๆเหมือนข้าวต้มเลย อืม
มื้อเย็นวันนี้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร พูดไม่ถูก น่าจะเป็นไก่มั้ง ไก่หรือหมูก็ไม่รู้ ข้างล่างนี้เป็นพวกผักดอกกระหล่ำนะ เป็นผักแล้วก็ซอสสูตรพิเศษที่ใส่ธัญพืชด้วย แล้วก็ขนมปังสามสี ตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันมีสีแบบน้ำตาลน้ำตาล สีเขียวแล้วก็สี ส้มๆอ่ะ น่าจะมีชีสกับแฮมป่ะ
มันเป็น เกล็ด เกล็ดขนมปังแล้วก็
ไก่ไหม
ไก่แล้วก็ชีสนิดนึง
อืม
ลองกินดู เออไม่ใช่ชีสว่ะ
ไม่ใช่ชีสเหรอ
แล้วไก่หมดเลย
ไก่เหรอ
อาจจะไก่ผสมอย่างอื่นหรือไงแต่มันเป็นเนื้อไก่หมดเลย
เหรอ
เพราะว่าเมื่อวานต้องเลือกระหว่างนัก
แล้วมันสุกไหม
นักเก็ตกับอันนี้ สุก
ใช้ได้ใช่ไหม
อร่อยดี ไม่ได้ ก็
นี่ ที่กินที่กินไปรู้ไหมอะไร
อืม พริกดองผักดองแล้วก็ซอส
ไอเนี้ย ไอเนี้ยเหลืองๆเนี่ย
ชีส
อ่ารู้ด้วย ลาซานญ่าออกมาแล้ว มันเหลวมาก ไม่เคยกินเหลวๆแบบนี้เลย เคยแต่กินแบบที่มันเป็นก้อนๆ อันนี้เหลวมากเลยอะ เป็นน้ำเลยดูดิ อันนี้ก็คือลาซานญ่า อบออกมาแล้วมันจะคล้ายๆกับ ราดหน้า <laughs> ราดหน้า
อืม
กินสิคะ
ราดหน้ากับลาซานญ่ามันอันเดียวกัน
ใส่เครื่องปรุงไปเต็มเลย มีอะไรเราใส่หมด ทั้งพริกไทย พริกผง เกลือ ออริกาโน
อืม อร่อยมากถึงลาซานญ่าจะเหลวไปนิดนึงแต่ก็ก็คือลาซานญ่านะ
ไม่รู้ทำไมมันเหลวนะ
โอเค
ตอนเอาออกมาจากเตานี่เดือดแบบเดือดปุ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 ดเลยอะ
ไม่เป็นไรถึงจะเหลวนิดนึงก็เป็นรสชาติ
เออเออแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะ
เหมือนผักดองแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมาก
อืม เหมือนกระหล่ำดองนะ
หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไร
มื้อเช้าวันนี้ ลาซานญ่า แล้วก็ผักดอง ผักกาด ผักกาดอะไรอะผักกาดสลัดแล้วกัน มะเขือเทศ แล้วก็ชีสสุดอร่อยอันนี้ แล้วก็วันนี้เพิ่มธัญพืชลงไปด้วย นี่ มีธัญพืชด้วยนะ อาหารสุขภาพ
อืม อร่อย
อันนี้เขาเขียนว่า cannabis shop cannabis มันคืออะไร กัญชาไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
ผลิตภัณฑ์ของกัญชาใช่ไหม Heaven Night Daytime Fun Relax Mood Body High Stress Free Bad Blue Energy นี่ Focus Energy Calm Evening โอ้โห สุดยอดตั้งชื่อ Fun Enjoy ไม่มีภาษาอังกฤษ
มันก็มาตั้งอย่างนี้ได้เพราะว่าราคาก็สูงอยู่ สองร้อย
นี่อะไรอ่ะ
ห้าสิบถึงสามร้อยต่อกล่อง
หรอ
กล่องเล็ก
Insert money select product take product ก็เหมือนซื้อของตามตู้ทั่วๆไปเนาะ อันนี้คือ cannabis หมดเลยเหรอ Green Go เท่าไหร่อ่ะ
ๆอันเนี้ยตรงเนี้ยบอกราคา
เจ็ดสิบห้าคูณห้าก็เอาทุกอย่างคูณห้า
ก็ ประมาณสอง อืม
หนึ่งร้อย มันกินยังไงอ่ะ อ๋อ หรือว่าเอาไปสูบไหม เอาไป เอาไปแบบสูบหรือเปล่า
เออเนาะ
มันเป็นแบบเหมือนใบยาไง แล้วก็เอาไปม้วนม้วนม้วนสูบไง หนึ่งร้อยก็ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยบาท อันนี้ก็ห้าร้อยบาท